สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพที่เหมาะกับชาวราศีตุลและราศีพฤศจิกนะคะ ชาวราศีตุลเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ชาวราศีตุลเป็นคนที่รักความสวยงาม เป็นศิลปินและนักเขียนภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ อาชีพที่เหมาะกับงานของคุณก็คืออาชีพเช่น การตกแต่งภายในอัญมณี ขนสัตว์การออกแบบเสื้อผ้า เสื้อผ้าของสตรีและเครื่องประดับ ไม้ดอก ไม้ประดับ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม ตาชั่งความยุติธรรมก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีตุล เพราะฉะนั้นอาชีพของชาวราศีตุลโดยธรรมชาติก็มีจำนวนหนึ่งที่หมายถึงผู้พิพากษา นักเขียนชวเลขทางกฎหมายในศาล หรืองานอื่นๆเกี่ยวกับการออกกฎหมายการควบคุมบังคับให้เป็นไปตามกฎหมาย ชาวราศีตุลเป็นผู้ที่ทำงานได้ดีมากในเรื่องแบบนี้ คุณมีความสามารถในการที่จะเข้ากับผู้คนทุกคน สามารถแสดงความคิดเห็นให้แก่ผู้ร่วมงาน แล้วก็เป็นที่ยอมรับสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลต่อคุณอย่างยิ่ง คุณไม่สามารถทำงานในบรรยากาศที่มันยุ่งเหยิง สกปรกและซอมซ่อ คุณจะเลือกคบเพื่อนด้วยความสุขุมรอบคอบ เพราะฉะนั้นผู้ร่วมร่วมงานของคุณก็จะเป็นแบบเดียวกัน งานหลายๆอย่างเกี่ยวข้องกับพลังอำนาจของคุณที่เขาเรียกว่าความมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลส่วนมากก็ถ้าเป็นหญิงก็เป็นหญิงผู้อ่อนหวานและสวยงาม หากคุณเป็นครูถ้ามีดาวพุธมาลอยอยู่ในเรือนนอก ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีตุล คุณก็อาจจะเป็นครูนาฏศิลป์หรือครูศิลปะ เพราะงานส่วนใหญ่ของคุณแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับความสามารถทางด้านศิลปะและความสวยงามไม่ว่าคุณจะทำงานใดก็ตาม คุณก็ควรจะเลือกงานอดิเรกที่เกี่ยวข้องกับพรสวรรค์ด้านนี้ของคุณก็จะทำให้คุณมีความสุขกับงานมากขึ้น งานเกี่ยวกับด้านของการเงิน ชาวราศีตุลก็มีความสามารถในด้านของการเงิน ซึ่ง ดาวศุกร์หมายถึงดาวของความสวยงามศิลปะและการเงินเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็มีอีกหลายคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเงินและธนาคาร ต่อไปชาวราศีพฤศจิกซึ่ง คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ชาวราศีพฤศจิกเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ แล้วก็มีความสามารถมากที่สุดใน บรรดาของราศี ทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณมีความสามารถหลากหลายเรื่องของอาชีพ โดยเฉพาะเรื่องของการสอบสวนสืบสวนเรื่องเกี่ยวกับ ความลับทั้งปวง คุณมีความสามารถในการที่จะใช้อำนาจยอดเยี่ยมของคุณในการสืบเสาะ สืบสวนสนุกกับการค้นหาแรงจูงใจของคุณ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร คุณก็สามารถที่จะทำได้ อย่างสนุกและประสบความสำเร็จ ชาวราศีพฤศจิก ส่วนมาก ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นนักบุกเบิกได้เช่นเดียวกัน คุณจะบุกตะลุยฝ่าฟันไปในดินแดน แห่งใหม่ที่ไม่มีใครสามารถจะทำได้ คุณชอบ นัก เขียนนิยายเกี่ยวกับเรื่องสืบสวนสอบสวน และเรื่องของสิ่งที่มันลี้ลับเรื่องของงานของคุณก็เช่นเดียวกัน คุณจะมีความเก่งกาจยอดเยี่ยมเรื่องของการสำรวจตรวจสอบ เพราะฉะนั้นอาชีพของคุณ เกี่ยวเรื่องการสืบสวนสอบสวนตรวจสอบ ก็นำเป็นสู่ของเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ หรือ ตำรวจสืบสวนสอบสวนเช่นเดียวกัน นะคะ รวมทั้ง นักเคมีนักฟิสิกส์ นักพยาธิวิทยาแพทย์และจิตแพทย์ ศัลยกรรม ได้เช่นเดียวกัน ชาวพิจิกส่วนใหญ่ก็เป็นนักกีฬาสนุกกับการได้แสดงความเข้มแข็งและความมีฝีมือที่ห้าวหาญและกล้าหาญ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหลายคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการกีฬา คุณจะทำงานหนัก ในงานที่คุณเลือก เพราะว่าคุณเป็นคนละเอียด ละออมาก ไม่ยอมทำอะไรครึ่งครึ่งกลางกลาง คุณมีความ สามารถที่เป็นเลิศและฉับไว เมื่อคุณวางเป้าหมายไว้ คุณก็จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้น คุณมีความสามารถในด้านสติปัญญาดีมาก สามารถที่จะ จับประเด็นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีต่างๆ คุณมีสมาธิที่ดีมาก มีใจที่จดจ่อ ในการทำงาน เพราะฉะนั้น ชาว ราศีพฤศจิกแล้ว ก็ ไม่ใช่จะฉลาดอย่างเดียวเท่านั้น มีความหลักแหลมเกินมนุษย์ มีเชาวน์ปัญญาที่เป็นเลิศและมีความอุตสาหะที่ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นหลายคนที่เกิดในราศีพฤศจิกก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและมีความสามารถระดับโลก คนหนึ่ง วันนี้ก็ฝากไว้ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ